สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้จารย์ดวงดวงเด่นดวงเฮง จะมาแนะนำมวยหน้าทำเงิน เมื่อวานนี้ก็เข้าเป้าไปแล้วหนึ่งคู่ กับรายการมวยช่องเจ็ดสีทีวีสีเพื่อคุณ ศึก ดาวรุ่งเจ็ดสี มวยไทยเจ็ดสี มันอยู่ในมวยรอบปูนตาเสียครับ ผมให้ไปสองคู่นะครับ คู่แรก คู่แรกเลยคู่ที่หนึ่งแดงศิลาชัย จะชนะ น้ำเงินแน่นอน คู่ที่สองไม่ต้องฟังโทมากครับ วุฒิกร นิธิกรสวนน้ำคีรีจะชนะยอดทัที สองตัว พอ จบ ไม่ไม่เห็นต่างก็สวน แต่เห็นต่างก็ตามเห็นเห็นชอบก็ตาม <laughs> อย่าลืมนะครับ คู่แรกแดง คู่สองก็แดง ศิลาชัย กับ ผมจำชื่อชกไม่ได้ ชนะอยู่แต่ชนะแบบหืดจับ แต่คู่ที่ที่สองนี่ ไอ้ วุฒินิกร ไอ้นินินิติกรสวนน้ำคีรีนี่ น่าจะชนะแบเบอร์ ลองดู อ่าลองดูนะอ้าวแค่นี้แหละ โชคดีครับ